ท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BP Gaming กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น เหมือนเดิมครับ ฟัง Friday Night Funkin' วันนี้ผมก็จะมาเล่น mod เอาเป็น mod ของ
Getting freaky on a Friday night, yeah.
เปิด Windows ทำไมผมไม่ได้ของท็อตนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมด hard เลย โอเค อ้อกดผิดขอตัดไปเลยครับมันเสียเวลาโอเคครับ ก็กำลังจะเข้าแล้วนะโอเคมาและผมจะเล่นของท็อตนะครับท็อตไม่ใช่ท็อตใน Minecraft นะท็อตนี่นะครับท็อต โอเค จะมาเริ่มเล่นกันเลย
One, two, three,
เปิดเสียงดังแม่มดังข้างบ้านเนี่ยมาแล้ว เพลงนี้ เพลงแรกก็มาเลย โอ้ ไม่ยากคิด แหลกมากแหลกมาก แหลกมากแหลกมาก โอ้แหลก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  ปะปิปะปิแต่แต่ปะปะปะปิปะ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 ปิปะปิ ปะปิปะปิปะปะปะปิปะปิปะ ปะปะปะปิปะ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 ปิปะปิ เยี่ยม ปะปิปะปะปิ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่า โอเคเพลงแรกก็ผ่านไปแล้ว ของท็อตมี2เพลงนะครับวันนี้แถมหนึ่งเพลงด้วยแถมอีกหนึ่งเพลง ผมจะแถมของมิตตี้ให้ก็แล้วกันนะบาลิสติก ผมแถมบาลิสติกให้ ผมจะแถมบาลิสติกให้ก็แล้วกัน
One, two, three, go!
Oh my god, you're very sus.
อะไรมันคือตัว
Give up, kid.
ทำไมตัวบอยเฟรมมันใหญ่อยากจะเข้าหุ่นยนต์ยักษ์นี่เลยวะ แหลกมาก
Hey, bud, poor bot's not in this league. Might as well fail.
มันพูดอะไรของมันด้วยวะ อะไรมาคือสราราซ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 า อะไรมันคือซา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  เย้ อะไรมันคือจ้าจ้าจ้าไม่รู้ ผมว่าสำหรับผมว่าชอบเพลงแรกมากกว่าเพลงที่สองนะ ผมข้ามไปตอนที่เจอบาลิสติกเลยก็แล้วกัน ครับเข้ามาแล้วบาลิสติก ฮาร์ด โอ้โหโปเกมอนซันแอนด์มูนชุดปลุกตำนานโอเคไม่ต้องไปสนใจชุดปลุกตำนานอะไรนั่น โอเคข้างไม่ทิ้ง แปลงร่าง มาเลยไป
One, two, three, go!
โอ้โห ยากเหมือนเดิม โอ้โห มาหน้ามาหน้ามาหน้า ตีมา มาหน้ามาหน้า มาที ที่ตอนนั้น ที่บาบามา มามามา มา ฮะ นี่ไงท่อนนี้ไงที่กูตาย ไม่ใช่ท่อนนี้ตอนที่มันมารัวๆ เนี่ยท่อนเนี้ย ท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยท่อนนี้ท่อนนี้ที่ผมจะตาย รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด กูแตกตอนที่มันจะจบเนี่ยนะ โอเคครับ ถือว่าผ่านไปก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน bye bye.
Three, two, one, go!
อย่าลืมกดไลค์ด้วย กด sub ด้วยสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ bye.